ตอนนี้บิวซังอ่ะอยู่ที่ร้านซูชิโร่ใช่ป่ะแล้วพอก่อนเนี้ยซูชิโร่อ่ะเวลาสั่งอ่ะก็สั่งจากจอแท็บเล็ตแบบข้างหน้าเล็กๆใช่ไหมมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อย มันปกติแล้วว่าตอนเนี้ยไม่รู้เมืองไทยที่ซูชิโร่เป็นยังไงนะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นตอนเนี้ยคือเป็นแบบนี้แล้วว่าคือแบบเขาแบบจอใหญ่มากเลยจอใหญ่มากเห็นป่ะแล้วมันจะมี ใครอยู่ฝั่งนู้นนะก็คือจิ้มเมนูฝั่งนี้ก็จะจัดได้หรือว่าใครอยู่ฝั่งนี้ก็จิ้มเมนูฝั่งนี้ก็สั่งตรงนี้ได้เลยเนี่ยเห็นป่ะแล้วก็ เราจะเอาอะไรก็จิ้มจิ้มไปเนี่ยก็ดูตามรายการเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดสมมติ เราอยากจะแบบว่าดูตามสายพานอย่างเนี้ยสายพานเนี่ยเขาไม่วางกันละ เขาก็จะมีรูปตามสายพานมาแบบเนี้ยเหตุผลที่ว่าเขาไม่วางตามสายพานกันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีข่าวว่ามีอีเด็กพี่เลนคนหนึ่งอ่ะคือเอาแบบเอาถ้วยอย่างงี้ใช่ป่ะมาแบบ
อะไรอ่ะ
เลีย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 ไปปุ๊บแล้วก็เอาวางกันบนสายพานหรือว่าถุยน้ำลายลงไปบนสายพานเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ปลอดภัยก็เลยเอาเปลี่ยนใหม่ว่าสายพานคือใช้แบบส่งของอย่างเดียวส่วนใครจะสั่งเนี่ยก็คือมาสั่งบนนี้ อ่ะอันนี้ของบิวสั่งมาเรียบร้อยสายพานก็จะลงมาที่แบบนี้นี่อันนี้ก็จะได้เป็น กุ้งในราคา210 เยน แล้วมันมีเยอะมากอะมันมีเยอะแบบเจมตาเลือกไม่ถูกเลย
นี่อะไร
เจมตาเลือกอะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยไอ้ป้องป้อง
อันนี้เหรอ
เนี่ย150 เนี่ย
อุราสึฟลาย อะไรอะไรฟลายก็ไม่รู้ อุราสึฟลาย
เอาปลาชิ้นเนี่ย
อ่ะเราสั่งฝั่งของเราเอง อู้อันนี้อุนิป่ะอันนี้อุนิป่ะ
เนี่ย
เอาไป อันนี้อุนิอ่ะอุนิให้แม่อุนิให้แม่
เออ
อุนิเอามดตกมีดูอ่ะ
ชิ้นเลย
นี่เห็นไหมพอจิ้มปุ๊บอุจอใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้หนึ่ง จิ้มแล้วทำไมจิ้มมันไม่มา อ๋อมันขายวันที่13อ่ะก็ถ่ายแล้วนี่ว่าอ่ะแล้วทำไมเราจิ้มไม่ได้ทำไมสั่งไม่ได้อ่ะ
วันนี้ไม่ขาย
อ่ะแล้วแม่จะเอาไหน ปลานี้ไหม
ปลาอะไร
ปลากริว
เอาปลาดิบ
ปลาดิบใช่ไหมดูนี่อ่ะ
ไอ้นี่แหละ
อันนี้มีปูด้วยมีปูด้วยอันนี้คือเป็นปู เอาปูไหมจ๊ะ
เอา
เอาปูให้แม่หนึ่งอัน แล้วก็
ไอ้150นี่อะไร
ไหน150 110นี่คืออ๋อเป็นกุ้ง ดูจะ
สมองปลาเนี่ยไอ้อสุจิปลา
ใส่จาน อสุจิปลาเหรออสุจิปลาเมื่อกี้ไม่เห็นนะ ไม่เห็น
เบียร์เนี่ย
นี่ถ้าเกิดนิกิริแบบนี้ก็คือจะเป็นแบบซูชิที่แบบเป็นข้าวแล้วก็มีปลาโปะหน้าใช่ไหมก็มีซูชิแบบนึงคือแบบกุงกังกุงกังก็คือเป็นแบบว่า เป็นห่อสาหร่ายแล้วก็เอาโปะหน้าข้างบนไงอันนี้คือเรียกกุงกัง หรือเมื่อกี้อันนี้มันจะมีซาชิมิด้วยเมื่อกี้เห็นมีซาชิมิเผื่อใครไม่กินข้าวนะก็สั่งแบบซาชิมิได้อุ้ยอันนี้เป็นแบบเอาอันนี้เอามาเป็นปูกับเป็นมันปู เบียเอา
เอา
มันปูอันนี้มันปูอย่างเดียวส่วนอันนี้มันปูกับปูเอาไหน
290ริมสุด
290ริมสุดอันนี้โอเคอ่ะสั่งให้แม่อันหนึ่งอ่ะ ของฉันเอาบิวสั่งเอาแบบมันปูกับปูมันปูกับปู
โอ้ย
นี่ของมาแล้วของ
มาโมนากุกิมาอ่ะของก็มาแล้วนี่ของมาแล้วนี่ของมาแล้วโอ้โอเครสมากแบบเป็นใหญ่มาก
แต่บางเฉียบเลย
อ่ะ
ใช่
เราสั่งต่ออ่ะมันมีให้เราเล่นเกมด้วยอ่ะเล่นเกมอะไรวะอ่ะสตาร์ทโตที่สตาร์ทไป
มาเล่นกันสี่คนด้วยนะ
เกมสตาร์ทอุแบบจอใหญ่มากอ่ะ
แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องดูอย่างเดียวเหรอ
คืออะไรใครชนะ
จอใหญ่สุดๆแล้วไงอีกคือซอ
ใครกด ultimate เนี่ย
ฉัน กดเล่นเองแล้วเล่นแล้วชนะแล้วได้เลยวะ อ๋อฉันคือตัวนี้เหรอ
ใช่
ไม่ได้เหรอ มาตาอัสเซนเดเน่ก็คือมันแล้วไม่เล่นต่อนะอ่ะ ค่ะคุณนี่อ่ะไปอ่ะเราสั่งกันต่อสั่งกันต่ออ่ะสั่งไปก่อนอ่ะสั่งไป อ่ะสั่งไป
จะกินก็จะกินจะเล่นก็จะเล่น
เออใช่กินก็กินเล่นก็เล่น
สมัยโบราณเขาโดนด่าไว้
โอ้ยเจอแล้วอสุจิปลาแม่เอาปะจ๊ะ
เอา
อันนี้คืออสุจิปลาเอาทีละอันก่อนจากทีละอันก่อนนะจ๊ะ อย่าโลภมากเดี๋ยวจะกินกันไม่หมดนะจ๊ะ ให้ดูเมนูนะเมนูถ้าเปลี่ยนไปตามฤดูกาลฤดูเกินอุ้ยเป็นราเมนก็มี
ใช่
ไม่รู้ที่เมืองไทยจะมีเยอะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
มี อ๋อไม่เยอะครับ
ไม่เยอะใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบของญี่ปุ่นแบบซุปอย่างนี้ก็มี
อ๋อซุปหอยเนี่ยที่คนไทยชอบกินมากเลยเนี่ยซุป
อ๋อเหรอแต่คุณใช้ซุปที่ไหนซุปหอยเนี่ยเหรอ
ไอ้อาใช่คนไทยชอบกิน
อ๋อซุปหอยลาย อาซาริ
ลองจองมีขาย
เป็นแบบ ทอดๆก็มีเทมปุระก็มี
ซื้อมาที่
แล้วเมื่อกี้ไม่มีซาชิมิแล้วอันนี้เป็นไข่ตุ๋นที่แบบรสมาก
เดี๋ยวจะจบแล้วค่อยแกะ
เนี่ยหรือว่าจะสั่งเป็นแบบของเด็กๆก็ได้คือข้าวเขาจะป้ายให้แบบว่านิดๆแต่เป็นแบบมินิจริงๆไม่เด็กก็ได้นะคือผู้ใหญ่สั่งได้แบบใครไม่กินข้าวเยอะก็แบบข้าวแบบ
ปลาอะไรอ่ะ
นิดๆอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยอันนี้ก็น่ากินนี่ก็น่ากินเออเนี่ยเป็นซาชิมิเนี่ยเห็นป่ะคือเป็นซาชิมิมาแต่ปลาอย่างนี้เลยเกิดใครไม่กินข้าวก็สั่งแบบนี้ได้เหมือนกัน
ข้าวห่อไข่อ่ะไม่ใช่ป่ะ
ขนมของหวานก็มีอันนี้นี่ปูมาแล้วมันปูของบีรูซัง
ทางสองคนไม่ให้สั่งทางนู้น
นี่อันนี้คือมีมันปูกับปู
ใช่
ส่วนนี้ก็เป็นหอย หกกิ๊กไก่ส่วนนี้ก็เป็นกุ้งกริว เนี่ยดูดิมันมีข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้ด้วยนะ สั่งมะม่วงมาเปล่าๆแล้วก็สั่งข้าวเหนียวมาเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแต่จะคิดว่าน่าจะมะม่วงน่าจะแบบว่าเอาแช่แข็งแล้วมันละลายทีหลังอ่ะ แล้วก็การกินซูชิที่ ถูกวิธี เขาจะไม่มีถ้วยใส่วาซาบิแล้วไปจิ้มในนานาของญี่ปุ่นเห็นไหมไม่มีถ้วยเลยนะอย่าดราม่ากันนะอันนี้เป็นวิธีกินของญี่ปุ่นส่วนคนไทยอยากกินอะไรช่างหัวมันนะอ่ะเขาก็จะเอาอันเนี้ยหยอดเข้าไปบนนี้เลยนี่ ซูชิหยอดไปบนตัวซูชิเลยอย่างนี้นี่ เขาจะไม่เอาไอ้ตัวเนี้ยไปจิ้มในถ้วยกันเพราะอย่าดราม่าเมื่อเวลากินญี่ปุ่น แล้วอันนี้คือโชยุของร้านที่ญี่ปุ่นนะก็จะมีอยู่3อันนะอ่ะเป็นโชยุ2อันโชยุสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นโชยุที่ less salt ก็คือมีเกลือน้อยลงมาส่วนอันนี้เป็นโชยุปกติ ส่วนอันนี้อันเล็กๆอ่ะเป็นซอสหวานสำหรับพวก ปลาอนาโกะหรือว่าปลาไหลเพราะฉะนั้นใครอยากแบบลดโซเดียมก็คือขวดเขียวปกติคืออันนี้ แล้วอันนี้คือของคุณนายแม่
ของแม่
ชีก็เอามารวมกันเลย
ไหนชูยุอ่ะ
นี่ครับเนี่ย
อุ๊ยเกมมาอีกแล้วเกมมาอีกแล้วสตาร์ทสิเจ๊กดสตาร์ทโตสิ อยากรู้
เอา
อ้าว บีรูอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวบีรู
แล้วตัวไหนตัวแม่
โอ้ยเหมือนจะดำแล้วจะอุ้ยน้ำอุ้ยชนะอุ้ยชนะแล้ววะชนะได้แล้ววะ
อ๋อปู
ชนะ ยัตตาเนะ
เออ
ชนะแล้วได้เหรอ
เอ๊ะปูแม่สั่งป่ะ
โอเมโต
ใช่ใช่
เลนอะ กดโอจิรุ โอจิรุแล้วก็อะไรวะ ก็แค่นั้นเองเหรอ แค่นี้ไม่มีรางวัลเหรอ หอยรอดจริงๆส่วนอันนี้ก็คืออาซุจิปลา จะปุ่นทำไม
นางนี่
อาซุจิปลานี้อันนี้อสุจิปลาของคุณนายแม่คุณนายแม่ชอบกินอสุจิปลามาก
จะใหญ่ขนาดนี้
ๆเนี่ย
เบียร์เหรอ
เราชิมอันนี้สิ
เหล้าครับ
โอ้
อันนี้คือมันปูกับปูเมื่อกี้1 2 3
อร่อย อร่อย อะไรลูก
เหล้าครับ
ปลา
มีความคาวของปลาไม่ปลา
นี่ไงจาน
มันปูรส
ปู
รางวัล
มาก
รางวัล
อุ้ยได้รางวัลได้รางวัลนี่ไงได้รางวัลด้วยรางวัล
รางวัลอะไรวะ
เล่นเกมเล่นเกม
มันเป็นไรอ่ะ
ที่เล่นเกมเมื่อกี้
ไอตัวหน้าซูชิ
เอาโลดน่ะ
อุ้ยได้นะ
เลิศ
แล้วใครได้เนี่ย
เราได้ นี่มันคือเป็น soft mascot ที่บอกเอาไปใส่นิ้วได้มันเนี่ยไปใส่นิ้วแล้วแล้วก็แบบโอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอย่างนี้เห็นไหมมาไหว้น่ารักจริงๆเลยเนี่
ตั้งแต่นิ้วก้อย
พูดไป
ย
เอา
แต่บิวซังรู้สึกว่าที่เนี่ยราคาสมัยก่อนที่ทำคลิปแรกๆที่แบบโด่งดังเลยคือคลิป100เยน105เยนเดี๋ยวนี้ซูชิโรมันเพิ่มเป็นอย่างต่ำ150เยนละแต่ว่าหายากมากส่วนใหญ่ก็มา200เยน up ประมาณ300-400เยนเนี่ยรู้สึกว่าราคาจะแบบ ก้าวกระโดดมาสัก 3-4 เท่าจากเมื่อก่อนเนี่ยซูชิโรเนี่ยจะเป็นแบบอาหารแบบ คือแบบถูกๆอ่ะเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบอาหารชั้นเลิศหรูๆแล้วอะ แต่คุณภาพมันก็เลิศขึ้นนะปลามันก็แบบ
นางเสียป่ะ
หนาขึ้นนะ
1,700แล้วอ๋อ
อันนี้ก็คืออูนิของคุณนายแม่
1,700แล้ว
ดอกเก๊กฮวยซื้อมาต้มไม่ได้นะ
อันนี้คือโฮตาเตะสามกษัตริย์ก็คือเป็น
มันเมาป่ะครับ
โฮตาเตะสด
ใช่ไหมดอกเก๊กฮวย
โฮตาเตะเทมปุระแล้วก็โฮตาเตะ grill
ปกติดอกเก๊กอ๋อต้มได้
เอาเราลองมากินโฮตาเตะ grill ดูสิ ดูอุ้ยดูเยอะๆตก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 
ทำไมสั่นแบบรุนแรงเหลือเกิน สั่งอะไรไป
อ่ะไม่ต้องโชว์ละโชว์มากไม่ได้เดี๋ยว
เอาอะไรไปนะ เอาอะไรไปนะ
มันตกอ่ะเราเข้าปากเลยละกัน1
อ๋อ
2 3
ดูเนี่ย
1 2 3
อุ้ยหอยดิ้น
ยังมีชีวิต
หอยดิ้น
เค็มอ๋อ
มันโลด ความเตะความโฮมันลดมาก
ดีใช่ไหมครับหวานเหรอ
ใช่ ส่วนต่อไปเป็น โฮตาเตะ เทมปุระเราจะใส่ซอสหวาน ซอสหวานกินกับเทมปุระ เพราะฉะนั้นเวลาจะกินให้อร่อยนะเราต้องทำตามที่เชฟเขาคิดมาส่วนใครบอกว่าก็ชอบอย่างเงี้ยเรื่องมึง แต่เชฟเขาคิดให้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเรากินตามที่เชฟคิดอะมันก็จะเป็นไปตามที่เชฟเขาคิดไว้แต่ก็ขยักจะนั่นก็มึง
เรื่องมึง เรื่องกูกูจะแดกแต่นี้
มันรส มันรสมากๆอร่อยมาก
โยกไปครึ่งตัว
ๆนี่อันนี้คือไหนแม่คือสั่งเป็นกุ้งแบบซาชิมิมามันก็จะเป็นซาชิมิแบบนี้
โยกไปครึ่งตัวเอาไม่เอาอีกอ่ะ
แม่หมดทั้งหมดนี่
แล้วอันนี้ก็เป็นซูไวกานิแบบอูน่ากินมากๆเลยอะดูสิ เอากินปูโชว์กินปูโชว์หนึ่งสองสามไม่ดีลามาก
กินโชกุ
เย็น อยู่ข้างในอร่อย ปูเป็นปูปูจริงๆเลยอ่ะ อันนี้ไข่ตุ๋นเข้ามาแล้วดูความไข่ตุ๋นของมันนะโอ้โหแบบ เต็มแบบเต็มล้นนะเลิศมากอ่ะ
เราสั่งมาแล้วไงแม่มาให้เรา
นี่แล้วเราก็เล่นเกมอีกแล้วก็ได้อีกหนึ่งตัวนี่คราวนี้เป็น
ไม่ใช่เรา น้ำตาล
อะไรน่ะ เขาบอกเป็นแมวหรือ
เพนกวินเป็น
เป็นแมว
ไม่รู้แต่บิวซังบอกว่าอันนี้คือเพนกวินไงก็บอกอันนี้มันคือไก่
แมวน้ำแมวน้ำ
เราคือเป็นเพนกวินอุ้มไข่อันนี้คือเป็นแมวอุ้มซูชิ อ่ะเราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอิ่มหนำสำราญมากกินกัน4คนหมดค่าเสียหายไปคนละไม่ใช่คนละแต่แบบทั้งหมด 8,810 เยนเดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไร ไปกินอะไรอย่างไรติดตามตอนต่อไปเดี๋ยววันนี้ไปกินโดนัทกันต่อละ